ครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวเสื้อแดงทุกท่านนะครับ กับผมในนามประธานเสื้อแดงจังหวัดบุรีรัมย์สุรศักดิ์เพชรสว่าง ในวันนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตมากราบเรียนเชิญพี่น้อง ในจังหวัดภาคอีสานและจังหวัด ทุกภูมิภาคของ ประเทศไทยเรานะครับได้มา มีโอกาสมาร่วมงานผ้าป่า ประชาธิปไตยของจังหวัดบุรีรัมย์เรานะครับซึ่งในงานในวันนั้นเราจะมีพิธีการเปิดศูนย์ประสานงานของนปช.บุรีรัมย์เรานะครับ เราก็ได้รับเกียรติจากพระท่าน อภิวรรณ วิริยะชัยรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการ เปิดป้ายศูนย์ประสานงานของเราและได้รับเกียรติจากท่านดร.สุทินคลังแสง นะครับแล้วก็ท่านทนายคารม พลทักกลางนะฮะแล้วก็ท่านดร.วิบูลย์แช่มชื่นนะครับ ที่จะไปร่วมเป็นเกียรติในงาน ในวันที่ 9 เมษายน พ.ศ. 2554 แล้วก็จะมีแกนนำ หลายๆท่านนะครับโดยเฉพาะแกนนำของภาคอีสานเราท่าน วิเชียรชลินนะสินธุไพรนะครับแล้วก็คณะกรรมการของภาคอีสานเรานั้นจะไปร่วมงานในวันที่ 9 เมษายนด้วยนะครับ ในวัตถุประสงค์ในการดำเนินการในครั้งนี้นะครับเราก็จะได้นำเงินส่วนหนึ่งนั้นไปช่วยกันเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตของจังหวัดบุรีรัมย์เรานะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนั้นเราจะมอบเป็นทุนให้กับทีวีอีสานในส่วนหนึ่งแล้วก็เอาไว้เป็นกองทุนในการที่จะ ช่วยกันขับเคลื่อนนะครับของ ส่วนกลางในการที่จะมีการชุมนุมอะไรต่างๆเราก็จะใช้เงินตรงนี้ในการช่วยกันขับเคลื่อน ของจังหวัดบุรีรัมย์เรานะครับครับยังไงก็แล้วแต่นะครับผมในนามของประธาน เสื้อแดงจังหวัดบุรีรัมย์ก็ขอเรียนเชิญพี่น้อง ทุกคนทุกท่านนะครับที่มีหัวใจรักประชาธิปไตยไปร่วมกันในงานนะครับหวังเป็นยิ่งว่าพวกเราคงได้พบ ได้คุยกันนะครับในนามของ กลุ่มนปช.บุรีรัมย์นั้นยินดีต้อนรับ ท่านสมาชิกเสื้อแดงทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณครับ
ครับอย่าลืมพบกันที่บุรีรัมย์นะครับ
อย่าลืมพบกันที่บุรีรัมย์นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเข้ม